ทุกคนเนี่ยล้วนแล้วแต่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะความจริงของคนเป็นอย่างนั้นนะใครมีอะไรเขาก็แสดงสิ่งนั้นทีนี้เราบวชมาเนี่ยเป้าหมายของเราเนี่ยมันคือกลับมารักษาตัวเองชีวิตของเรามันเหลือไม่มากนะไม่รู้ว่าจะตายเมื่อไหร่ด้วยซ้ำนะอายุท่านก็ล่วงเลยมา50แล้วนะเรื่องของโลกเขา มันก็เป็นไปตามโลกเขานะเรายังทุกข์ไม่พออีกเหรอแล้วทุกข์นั้นไม่ใช่เรื่องของเราด้วยนะทุกข์นั้นเป็นเรื่องของคนอื่นด้วยเรื่องเหล่านั้นที่เราไม่สามารถควบคุมบัคับัญชาการได้เราจะไปยุ่งทําไมทันว่านั่นคือเหตุแห่งทุกข์ท่านเรียกว่าส่งจิตออกนอกนะความรู้สึกตัวเรียกว่าสติรูส้สติกับมาอยู่กับตัวเองนะเมื่อเรารู้สึกตัวแล้วก็ต้องมองว่าเป้าหมายของเราคืออะไร มองหาเป้าหมายของเราเราบวชมาเนี่ยเป้าหมายที่แท้จริงของเราคือความพ้นทุกข์ไม่ใช่เหรอในเมื่อเรายังถือเอาเรื่องของคนอื่นมาเป็นเรื่องของเราอยู่เนี่ยคันว่ามันหาเรื่องให้ตัวเองเป็นทุกข์นะเป็นความไม่ฉลาดนะเป็นความไม่ฉลาดเรารู้สึกตัวมาเราเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นไม่สามารถควบคุมได้เนีอะไรก็ตามที่มันอยู่ไกลออกไปนะถ้าตามหลักในการจเจริญสติเนี่ยเราต้องรู้สึกตัวอยู่กับตัวเอง สิ่งที่มันปรากฏขึ้นภายนอกเนี่ยตามสื่อต่างๆเนี่ยมันหลอกล่อให้เราแสดงสมบัติที่ซ่อนอยู่ในใจของเรานะเหมือนคนที่เขาดูสื่อดูอะไรเนี่ยนะเห็นที่เขาดา่าพระด่าอะไรกระโดดถีบคนที่เข้าไปคอมเมนต์บางทีคนที่ด่าเนี่ยอาจจะทำความชั่วช้ามากกว่าเพราะครูก็มีเยอะนะบางคนนี่ผิดลูกผิดเมียผิดศีลนี่ก็มีนะ แต่ความไม่รู้สึกตัวเพราะการที่เรามองออกแต่ภายนอกนะแต่ในฐานะของความเป็นพระเนี่ยเราควรจะรู้สึกตัวเองไม่ใช่เหรอว่านั่นเป็นมุมมองของเขานะคนเราเนี่ยมันมีหลายประเภทคนที่มีทัศนคติที่ดีก็มีนะคนที่มีทัศนคติปานกลางก็มีนะคนที่มีทัทศนคติที่แย่ก็มีนะถ,ถ้าเรียกว่าปุถุชนนะขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่อารมณ์นะ แต่ในฐานะที่เราออกเดินตามพระพุทธเจ้าผู้สงบทีเนี้ยแล้วเราไปพูดอย่างเงี้ยกับเขาเนี่ยมันไม่ต่างกันเลยนะท่านเราไปพูดมันพอๆกันนะในความเป็นพระเราไม่สามารถไปพูดอย่างนั้นได้เราจะไปกระทบกระเทียบจะไปพูดเพื่อที่จะเอาชนะเขาเนี่ยมันพูดอย่างนั้นไม่ได้การพูดคุยกันเนี่ยมันพูดคุยได้ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายตรงกัน หมายความว่าเราพูดคุยเพื่อความเข้าใจว่าจุดหมายของเราคืออะไรนะแต่ถ้าจะพูดเพื่อจะเอาชนะกันเนี่ยมันไม่จบหรอกนะอเสวนาจะบาลานางังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียนานังเอตัมมังคันมุตตังเนะมื่อไหร่ก็ตามที่เราสนทนาเพื่อที่จะเอาชนะกันมันไม่จบนะแต่คติของพระพุทธเจ้าเนี่ยถ้าเรียกว่าสันตินะถ้าเกิดว่าจะพูดเพื่อเอาชนะนั้นไม่พูดดีกว่า หยุดขอให้มันหยุดที่ตัวเองดีกว่านะ <to> พาะเราเห็นไหมพาะเราไม่ได้ต้องการจะเอาชนะใครนะ <ulate people> <life> เราไม่ได้ต้องการเราแค่อยากจะพ้นจากความบีบคั้นที่เราทุกมานานมากแล้วชีวิตของเราเนี่ยมันมันทุกข์กับเรื่องของคนอื่นมานานมากแล้วนะ <ulate people> <life> พ่อเราไม่รู้สึกตัวเราก็เลยไปยุ่งกับเรื่องภายนอกไม่ต้องหันกลับมาดูหัวใจตัวเองภายในนะทำไมมันถึงออกไปยุ่งกับเรื่องชาวบ้านเขาน่นนะนั่นมันเรื่องของเขาน,น,นะ เราแสวงหาสันติบริบทนู่น ون, สิ่งที่เราควรจะไปอยู่นะสถานที่ที่สงบสงัดนี่เฝ้าดูใจตัวเองนะผมแนะนำนะผมแนะนำว่าท่านอย่าออกความเห็นเรื่องนี้เลยนะเขาเรียกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันผ่านความทุกข์มานานมากแล้วเราอย่าไปเสียเวลากับเรื่องของคนอื่นเลยนะเราม,ามองหาหนทางที่เราจะต้องพักตัวเองดีกว่า นะมองหาทางที่จะออกจากทุกข์ดีกว่าใจที่มันสะสมความทุกข์มามันสับสนมันวุ่นวายเนี่ยมันทําให้เราเสียเวลามานานมากแล้วนะผมก็อยากจะแนะนําท่านในฐานะที่ท่านมาหานะในฐานะที่ท่านมาหาผมด้วยความเป็นเขาเรียกว่าวางวางใจลงต่อกันนะอะไรที่มันล่วงไปแล้วเราก็ยอมรับด้วยหัวใจด้วยหัวใจที่อาหารของเรา เพราะว่าเราต้องเรียนรู้ในการยอมรับความจริงโลกมันเป็นอย่างนี้ท่านนะโลกมันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นมันอย่างที่เราชอบใจหรอกนะคนที่รักเราก็มีคนที่ไม่ชอบขี้หน้าเราก็มีเราไม่สามารถจะไปควบคุมอะไรได้เลยนะทิศทางลมเราควบคุมไม่ได้นะนะแต่เราหันกลับมาควบคุมหางเสือของเราไปสู่ที่ของเราดีกว่านะ ยอมรับความจริงด้วยความกล้าหาญนี่แหละว่าอะไรคือสิ่งที่มันล่วงมาแล้วเราก็ต้องยอมรับนะเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้หรอกนะเราต้องหันเรือออกนะอย่าไปสวนทางกับโลกเดินตามพระพุทธเจ้าดีกว่านะเราจะไปมันพอๆกันนะท่านนะแนะสวงหาสันติบรบทนแะสวงหาการออกจากการยื้อแย่งแข่งขันเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตัดเอาไว้ชอบแล้วเนี่ยนะทางเนี่ยทางเราออกมาจากการยื้อแย่งแข่งขันแล้วเนี่ยเมื่อเราออกมาแล้วทําไมเราจะวนกลับไปกระทบกระเทียบวนกลับไปสอดเสียดปมกลับไปดูหมิ่นทําไมเราวนไปอย่างนั้นมันมาจากใจที่ทุกข์เพราะใจมันทุกข์มันก็เลยระบายออกทําไมคนถึงกระทบกระเทียบทําไมคนถึงสอดเสียดทําไมคนถึงดูหมิ่นกันนะมันออกมาจากใจที่ทุกข์นั่นเองนะ แล้วในความเป็นพ้าเราจะไปกระทบก,กระเทียบไม่ได้มันเป็นศีลน,นะศีลของพ้าเนี่ยเรียกว่าสัมมาวาจานะการพูดจาเนี่ยต้องพูดในหลักของเหตุผลที่ตรงต่อความจริงไม่ได้พูดเพื่อจะไปยกตนข่มใครไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปเอาชนะใครเขามีความเห็นก็เรื่องของเขาแต่หน้าที่เราคือหันกลับมาเฝ้าดูใจที่มันบีบคั้นเนี่ยนะทำไมเราถึงอยากจะไปเอาชนะเขานะเขาทําได้ให้เขาทําไป หน้าที่ของเราคือหน้าที่ออกจากโลกเขาไม่งั้นมันจะไม่จบเราจะเดินหาทุกนะท่านคิดว่าคนเหล่านั้นเขาจะรู้จักศีลธรรมเหรอเขาไม่ได้รู้จักศีลธรรมนะเห็นไหมผลที่มันเกิดขึ้นกับท่านนะทั้งกระทบกระเทียบทั้งดูหมิน่นทั้งกระโดดถีบถ้าเรารู้จักศีลธรรมจริงเราไม่หาเรื่องให้ตัวเองกท่านนะเราไม่เดินไปหาคนเหล่านั้นหรอกนะเราต้องมองหาทางออก หาทางออกจากสิ่งเหล่านั้นเราจะให้โลกหมุนไปตามความเห็นของเรามันหมุนไม่ได้โลกมันหมุนไปตามความจริงนะนหน้าที่เราคือการเรียนรู้ในการยอมรับตามความจริงว่าโลกมันเป็นอย่างนี้นะอะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราก็ต้องยอมรับเราจะไปบังคับป่าคนได้เหรอนะเราจะไปตามบีป,ป่าคนนั้นได้เหรอมันไปตามไปบีป่าใครไม่ได้หรอกนะนะนหน้าที่เราคือยอมรับว่าเราบังคับเขาไม่ได้ แต่เราต้องกลับมารู้สึกตัวเองนะว่าเราไม่สามารถเข้าไปควบคุมบัคับัญชาการเขาได้เนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองนะแล้วก็ออกจากการแข่งขันออกจากการต่อสู้นะออกจากความเห็นผิดที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงโลกนะท่านไม่ได้สอนให้เราไปเปลี่ยนแปลงโลกท่านสอนให้เรายอมรับความจริงของโลกนะไม่งั้นท่านก็จะโดนโลกลุมกระนำ เหมือนวิ่งไปทางเหมือนวิ่งลงไปขวางทางรถรถก็จะวิ่งมาชนกระนำท่าน